รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัทอาร์ตนายจำกัด
เหมือน
ภูมิใจเสนอ
ครองทอนไป
K-Farm
เราไม่กลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm ที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ขอพาท่านผู้ชมล่องใต้ไปที่จังหวัดกระบี่มณีแห่งอันดามัน ที่นี่มีวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีที่สร้างบุคลากรทางการเกษตรมากมายจัดการเรียนการสอนมายาวนาน และที่สำคัญวิทยาลัยแห่งนี้ครั้งหนึ่งเคยรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ท่านทรงเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานเปิดการประชุมสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 33 ซึ่งตรงกับวันที่ 13 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2555 พระองค์ท่านทรงปลูกต้นกันเกลา ให้เป็นมิ่งขวัญสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่นี่คือเรื่องราวระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับเกษตรกรไม่เฉพาะจังหวัดกระบี่แต่เป็นเกษตรกรทั่วไทยเชิญรับชมช่วงเวลาดีๆเกษตรกษัตริย์ไทยเชิญรับชมครับ
ดิฉันมณีวรรณสอนผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ เป็นสถานศึกษาสังกัดสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคใต้ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2522 วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่มีการจัดการเรียนการสอนทั้งในระบบนอกระบบและทวิภาคีการจัดการเรียนการสอนในระบบจัดการเรียนการสอน 2 ระดับ ได้แก่ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชาเดียวคือสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ มีสาขางานการผลิตพืช การผลิตสัตว์ ผลิตสัตว์น้ำ ช่างเกษตร อุตสาหกรรมเกษตร ธุรกิจเกษตร และสาขางานการเกษตร ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส เปิดสาขาวิชาพืชศาสตร์ และสาขาวิชาสัตวศาสตร์ส่วนการจัดในระบบทวิภาคีจะจัดในระดับ ปวส สาขาวิชาการจัดการธุรกิจท่องเที่ยว เกษตรเชิงนิเวศ และสาขาวิชาเกษตรศาสตร์แบบพบกลุ่มค่ะ การจัดการศึกษานอกระบบ จัดการเรียนการสอนในรูปแบบของการอบรมหลักสูตรเกษตรกรรมระยะสั้น เป็นการฝึกอาชีพทางด้านการเกษตรให้กับประชาชนทั่วไป เป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ ทักษะวิชาชีพแก่ประชาชน เพื่อสร้างอาชีพให้เกษตรกร สำหรับจุดเด่นของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ คือเป็นสถานศึกษาที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีทำเลดี การคมนาคมสะดวก ใกล้สนามบิน มีภูมิทัศน์โดดเด่น เหมาะในการจัดการเรียนการสอนสาขาวิชาการจัดการธุรกิจท่องเที่ยวเกษตรเชิงนิเวศ ที่สำคัญ ในพื้นที่จังหวัดกระบี่ เป็นพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ จึงใช้งานฟาร์มปาล์มน้ำมันเป็นงานฟาร์มเด่น ตามนโยบาย 1 วิทยาลัย 1 งานฟาร์มเด่น Excellence Center พัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้แก่นักเรียน นักศึกษา ประชาชน ชุมชน เพื่อเพิ่มผลผลิตและเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร ความภาคภูมิใจเกี่ยวกับเกษตรกษัตริย์ไทย ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2555 องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดงานประชุมวิชาการองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระดับชาติ ครั้งที่ 33 ภายใต้ชื่องาน เหลืองกระบี่ศรีอันดามัน อาชีวเกษตรแฟร์ 55 ทรงเสด็จพระราชดำเนินเพื่อทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และทรงปลูกต้นไม้คือต้นกันเกราบริเวณหน้าตึกอำนวยการ พระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้สร้างความปลาบปลื้มยินดีให้กับคณะผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียนนักศึกษา และประชาชนชาวจังหวัดกระบี่เป็นอย่างยิ่งค่ะ
แรงบันดาลใจของผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี รวมไปถึงวิทยาลัยประมงมาจากสถาบันพระมหากษัตริย์ทำให้เขามุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานตามรอยพ่อพักสักครู่ครับ ที่สุดของกาแฟดี กาแฟอร่อยจากทั่วโลกมารวมกันที่นี่ ที่ร้านกาแฟสุดชิค K Coffee กูรูกาแฟเมืองไทย รสชาติกาแฟของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
Every day is coffee day. Think about coffee, K Coffee.
Soffy Gentle Hydrosol นวัตกรรมลดการสะสมของเชื้อไวรัส แบคทีเรีย โปรโตซัว และเชื้อราบนพื้นผิว เป็นสารแอลกอฮอล์ฟรี และมีผลงานวิจัยรองรับว่าสารไฮโดรโซล BKC เป็นสารไม่ติดไฟ ไม่มีสารตกค้าง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความอ่อนโยนกับทุกสภาพผิว Soffy Gentle Hydrosol ง่ายๆ ที่บ้านคุณ
K-Farm ศุกร์นี้เรามีนัดกันเช่นเคยบ่าย2โมงถึงบ่าย2โมงครึ่งโดยประมาณ มาดูกันสิว่าเพชรเกษตรเม็ดงามจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพังงาจะเป็นอย่างไรจากสองมือสร้างจนกระทั่งมีทรัพย์สินกว่า 400 ล้านบาท
ช่วยชาวบ้านอยู่ครับผมช่วยเหมือนว่าชาวบ้านที่เลี้ยงแล้วไม่ประสบสำเร็จเนี่ยผมก็จะเข้าไปช่วยดูแลให้ ไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นไก่อะไรแต่ที่ทำมาเนี่ยไม่ประสบสำเร็จผมจะบอกว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไร แล้วเลี้ยงและขาดทุนเป็นเพราะอะไร
ฟาร์มทันสมัยจะทันสมัยอย่างไร K-Farm ศุกร์นี้อย่าพลาดนะครับ ผมขออนุญาตกราบเรียน ในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้อง ชาวม่วง 30 เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้รับประโยชน์อย่างยิ่ง จากโครงการพลิกฟื้น อ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่แห่งนี้ ท่านที่เคารพครับ เมื่อ1 ปี 8 เดือน กับ 2 วันที่ผ่านมาณพื้นที่ตรงนี้ ท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมท่านอธิบดีกรมชลประทาน ที่ผมได้กราบเรียนชื่อท่านไปเมื่อสักครู่ ได้มาเปิดโครงการ เนรมิตอ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่แห่งนี้ ให้สร้างคุณูปการให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี คำขวัญที่ใช้คำว่าแก้ท่วม แก้แล้ง เป็นแหล่งสร้างเสริมสุขภาพ และที่สำคัญ นับจากนี้ไปพื้นที่แห่งนี้ จะเป็นแหล่งสร้างเสริมสุขภาพ ไม่เฉพาะชาวอุบลราชธานี แต่จะเป็นของคนไทยทั้งประเทศ แบบที่ท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนกรุณาดูด้วยตนเอง รอบอ่างจะมีระยะทางปั่นจักรยานและถนนลาดยางโดยรอบประมาณ 16 กิโลเมตร นั่นแปลว่าเราสามารถใช้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่จัดการแข่งขันกีฬา จัดกิจกรรมเพื่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการปั่นจักรยานได้อย่างแน่นอน ถ้าพื้นที่แห่งนี้แล้วเสร็จ นั่นเท่ากับว่าถ้าใครเป็นนักกีฬา ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาทางน้ำ นักกีฬาปั่นจักรยาน นักวิ่ง ถ้าไม่ผ่านสนามหนองช้างใหญ่ แปลว่าคุณยังไม่ใช่นักกีฬามือหนึ่งของประเทศ ที่นี่ในอนาคตต้องเป็นศูนย์รวมกีฬาทั้งทางน้ำและทางบกของพี่น้องชาวอุบลราชธานีครับ พี่น้องม่วง30ครับ บังเอิญ ว่าผม ชื่อผม นามสกุลผม กับท่านเฉลิมชัยคล้องกันพอดี ผมดร.สุภชัย ท่านรัฐมนตรีดร.เฉลิมชัย ผมศรีลาเพิ่นศรีอ่อนครับ ร่วมกันก็เลยเป็นสองพลังที่ให้โครงการนี้สำเร็จขอบพระคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ IoT หรือ Internet of Things ถูกนำมาใช้ในการจัดการงานฟาร์มอย่างมีประสิทธิภาพที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่เขานำมาใช้ในการจัดการงานฟาร์มพืชนานาชนิดรวมไปถึงองุ่นด้วยเรื่องราวจะเป็นอย่างไร Modern College ภูมิใจนำเสนอครับ
ระบบการให้น้ำอัตโนมัติสำหรับพืชผักนี้นะคะก็ มีในเรื่องของการ ควบคุมการให้น้ำอัตโนมัตินะคะสามารถที่จะควบคุมเรื่องของการให้ปุ๋ยอัตโนมัติได้ด้วยนะคะรวมทั้งระบบเซ็นเซอร์นะคะความชื้นในอากาศส่วนในเรื่องของการออกแบบเนี่ยก็อยู่ที่เราออกแบบนะคะเราแบ่งการทำงานออกเป็น2ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือในแปลงผักนะคะเราจัดทำเป็นโต๊ะปลูกนะคะโต๊ะปลูกผักและอีกส่วนก็คือเป็นโรงเรือนกลางมุ้งเราสามารถที่จะแยกคำสั่งการ ออกจากกันได้นะคะอย่างเช่นในเรื่องของการให้น้ำนะคะเวลาในการให้น้ำของแปลงปลูกผักนะคะเราก็ออกแบบนะคะให้น้ำวันละ2ครั้งนะคะครั้งละประมาณ 5-10 นาทีด้วยระบบเทปน้ำหยดนะคะส่วนในโรงเรือนกลางมุ้งนะคะเราก็สามารถที่จะออกแบบ ที่แตกต่างกันออกไปค่ะในส่วนนี้นะคะซึ่งอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของระบบเซ็นเซอร์การวัดความชื้นนะคะอันนี้ก็เราสามารถที่จะตั้งค่านะคะว่าถ้าหากความชื้นนะคะที่มีนะคะไม่เป็นไปตามมากกว่าหรือน้อยกว่าที่กำหนดก็จะไปสั่งการให้ปั๊มทำงานนะคะก็คือพ่นหมอกลักษณะของการทำงานของระบบให้น้ำอัตโนมัติที่ใช้อยู่ค่ะค่ะสำหรับการต่อยอดเรื่องเทคโนโลยีระบบการให้น้ำแล้วก็เซ็นเซอร์อัตโนมัตินี้นะคะทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่นะคะก็ได้พยายามที่จะต่อยอดนะคะพัฒนานะคะโดย สิ่งแรกเลยที่ทำก็คือในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรของเราเองนะคะให้มี ความรู้มีทักษะนะคะการนำไปใช้นะคะรวมทั้งการประยุกต์ใช้ในพื้นที่ต่างๆได้เองนะคะนอกจากบุคลากรแล้วก็คือในเรื่องของส่งเสริมนักเรียนนักศึกษาควบคู่ไปด้วยนะคะแล้วประการที่2นะคะก็คือการส่งเสริมให้มีการนำไปใช้ในกิจการงานฟาร์มในพื้นที่งานฟาร์มอื่นๆนะคะในภายในสถานศึกษานะคะอย่างเช่นแปลงสาธิตการปลูกองุ่นอันนี้เราก็ขยายผลได้จากการขยายผลของการนำระบบการให้น้ำอัตโนมัติจากแปลงปลูกผักนะคะแล้วก็โดยครูและบุคลากรของเราเนี่ยนะคะมีความรู้ขึ้นแล้วก็นำไปติดตั้งนะคะใช้งานได้เองในพื้นที่งานฟาร์มแปลงสาธิตองุ่นนะคะอันนี้ก็ปัจจุบันก็ยังใช้งานอยู่
เพชรเกษตรวันนี้ K-Farm ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวของศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่รุ่นที่ 19 เขาเป็นเจ้าของร้านสองภูผาออร์แกนิก อยู่ที่กระบี่ คนคนนี้มี2คำที่นำให้เขาประสบความสำเร็จ นั่นคือ 1. ค้นพบตัวเองได้เร็ว 2. มากน้ำใจมิตรมากมายทั่วประเทศ เครือข่ายเต็มบ้านเต็มเมือง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร พบกับเพชรเกษตรศิริชัยฉายบัณฑิตเชิญรับชมครับ
สวัสดีค่ะ มู่เพชรเกษตรค่ะ สัปดาห์นี้มู่อยู่ที่ร้านอาหารสองภูผาออร์แกนิกค่ะ ของคุณสิริชัย ฉายบัณฑิต ศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีรุ่นที่ 19 ค่ะ ร้านอาหารแห่งนี้ปลูกผักออร์แกนิก ใช้ในร้านอาหาร และส่งขายตามโรงแรมต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดกระบี่ คุณสิริชัยมีแรงบันดาลใจจากใคร เดี๋ยวมาพูดคุยกับเขากันค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกเม่นนะคะ
สวัสดีครับครับพี่มุ้งครับ
ค่ะ เม่นได้รับแรงบันดาลใจจากใครในการเรียนวิทยาลัยเกษตรคะ
ก็ครอบครัวของผมเนี่ยก็จะเป็นครอบครัวพื้นฐานที่มาจากเกษตรคุณพ่อก็เคยรับราชการเป็นนักวิชาการเกษตรของกรมวิชาการเกษตรนะครับในสถานีทดลองยางกระบี่ปัจจุบันก็เป็นศูนย์วิจัยพืชนะครับ แล้วก็ ผมก็ซึมซับ จากการปลูกต้นไม้นะครับก็อยู่ ในศูนย์วิจัยนั้นก็จะมีต้นไม้อะไรที่ให้มันก็เพลินดีครับแล้วก็ ดูคุณพ่อคุณแม่ปลูกผักผมก็ตามไปตลอดในการทำสวนเกษตรอะไรพวกนี้ครับ
ก็คือไม่คิดว่าจะเปลี่ยนแนวทางไปจากอื่นนอกจากตั้งใจที่จะเรียนเกษตรอย่างเดียวเลย
ก็ก่อนหน้านี้ก็คิดครับตอนที่เรียนม.ต้นในช่วงนั้นก็เลยอยากจะไปแล้วพ่อกับแม่ก็ตามใจด้วยว่าจะเรียนอะไรก็แล้วแต่ลูกก็เลยเลือกที่วิทยาลัยเกษตรเลย
แล้วระหว่างเรียนเนี่ยเราได้ ทำอะไรเกี่ยวด้านการเกษตรไหมหรือว่าลงมือปฏิบัติยังไงมีไปฝึกงานที่ไหนบ้าง
ที่วิทยาลัยเกษตรเริ่มต้นเนี่ยตอนนั้นจะเป็นเขาเรียกว่า เทคโนโลยีทางการเกษตรนะครับก็จะเรียนครบหมดทุกอย่างทั้งพืชทั้งสัตว์นะครับก็คือเหมือนกับเรียนปรับพื้นฐานนะครับคือจบจากม.ต้นไปไม่มีพื้นฐานอะไรสักอย่างก็แค่อย่างเดียวคือปลูกต้นไม้เป็นแต่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลานะครับจัดสวนก็มีพื้นฐานไปบ้างนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างครับที่เกี่ยวกับการเกษตรที่คิดว่าเป็นการเกษตรนี้ที่วิทยาลัยเกษตรนี้ได้ทำทุกอย่างตอนที่เริ่มไปเรียนนะครับ
แล้ว ที่มาที่ไปยังไงถึงได้มาเปิดร้านอาหารแห่งนี้ค่ะ
ก็จริงๆเริ่มต้นเนี่ยผมจากที่จบวิทยาลัยเกษตรตอนนั้น ผมเข้าไปรุ่น 19 นะครับเรียนปวชแล้วก็ปวสแล้วไปต่อที่แม่โจ้นะครับแล้วก็ต่อปริญญาโทที่ม.เชียงใหม่แต่ระหว่างนั้นก็จะทำงานเกี่ยวกับ landscape มาก่อน
อ๋อจัดสวน
จัดสวนมาก่อนครับก็คือรับจัดสวนอะไรต่างๆอยู่ที่เชียงใหม่นะครับช่วงปี 56คุณพ่อคุณแม่ก็โทรไปเรื่อยครับว่าเมื่อไหร่จะ
กลับบ้าน
กลับบ้านสักทีเพราะแกอายุเยอะแล้วก็ว่ากลับมากระบี่นี่มันจะ
ค่ะ
มีอะไรที่จะทำเป็นอาชีพได้ ก็มา search หาข้อมูลแล้วก็มีอาจารย์ที่เชียงใหม่หมอเชียงใหม่เขาแนะนำว่าลองดูสายโรงแรมดู ว่ามีอะไรที่เราจะไป
อ๋อ
connect กับเขาได้
อืม
ก็เลยหาอะไรที่มันพอจะ connect กับได้ก็เริ่มต้นจากผักตรงนั้น
อืม
ก็คือรับมาขายไป แต่ว่าผมก็คือรับจากโครงการหลวงแล้วส่งให้โรงแรมเลย
อ๋อจุดเริ่มต้นมาจากการที่ว่าเอาผักออร์แกนิกเอาผักอะไรมาขาย
ครับ ใช่
จากโครงการหลวง
ใช่ครับ
แล้วมาตั้งใจมาลงทุนของตัวเองในเมื่อไหร่
ทำไปสักพักทำไปสักระยะเหมือนว่า เราอยากจะลดต้นทุนให้กับลูกค้า
ค่ะ
ก็คือลดราคานะครับก็คือเราก็เลยหาตัวที่คิดว่าน่าจะปลูกได้ในพื้นที่ก็เริ่มต้นจากผักปลอดสารพิษผักไฮโดรโปนิกกำลังได้รับความนิยมก็เลยเริ่มจากผักไฮโดรโปนิกก็มีผักสลัดอะไรต่างๆนะครับ
ถ้าเจอปัญหาโควิดระยะยาวอย่างนี้ไร่ออร์แกนิกเราเนี่ยเรามีวิธีการวางแผนรับมือกับมันยังไง
จริงๆแล้วหลังจากที่ผมเริ่มเปิดร้านอาหารก็กลับกลายว่าผมเจอกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่
ค่ะ
ที่ไม่ใช่ B2B ไม่ใช่โรงแรม ไม่ใช่สายการบินไม่ใช่ห้างคือเป็น customer โดยตรงก็คือเป็นผู้บริโภคโดยตรงก็ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันก็เลยว่าจะในอนาคตผมก็คงจะต้องเกาะกลุ่มกับลูกค้ากลุ่มนี้ให้มากขึ้นทั้งทางออนไลน์
ค่ะ
ครับแล้วก็ทางออฟไลน์ด้วยก็คือเข้าที่สู่ร้านอาหารก็คือ Farm to Table ก็คือจากฟาร์มสู่จานเลยนะครับแล้วก็ส่วน ออนไลน์ก็มีการ packing ส่งทั่วประเทศก็เริ่มมีแล้วครับคงจะเป็นช่องทางนั้น
อยากให้พูดถึง ความภาคภูมิใจที่ได้รับในการเรียนวิทยาลัยเกษตร
ครับ
เทคโนโลยีกระบี่แห่งนี้ค่ะ
อย่างที่พูดไปเริ่มต้นนะครับ คือเริ่มต้นเนี่ย ทุกคนอาจจะมีพื้นฐานไม่เท่ากันผม มีพื้นฐานบ้างเท่ากับว่า มีพื้นฐานน้อยครับถ้าคิดว่าศูนย์ก็ศูนย์ได้ไปวิทยาลัยเกษตรทุกคนจะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตจริงๆรู้วิธีการที่จะเอาตัวรอดได้ในช่วงลำบากอย่างช่วงโควิดนี้ถ้าทุกคนมีพื้นฐานทางด้านเกษตรก็จะไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่เพราะว่าทุกคนปลูกผักกินเองได้แล้วก็น้องๆที่สนใจที่จะเรียนวิทยาลัยเกษตรเชื่อว่าทุกคนกำลังมองอยู่ว่าครอบครัวก็เกษตรแต่เหนื่อยเหลือเกินนะครับแต่ว่าเชื่อว่าในอนาคตการเกษตรเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่จะนำหน้าทุกอย่างเพราะว่าทุกคนต้องกิน
กูรูเกษตรวันนี้ถ้าผมจะบอกว่าเขามี DNA เป็นเกษตรกรคงไม่ผิดนักเพราะเริ่มต้นจากการเรียนที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรและทำงานด้านการเกษตรมาโดยตลอดจนกระทั่งมาเป็นประธานสภาเกษตรกรของจังหวัดกระบี่เรื่องราวของกูรูเกษตรวันนี้จะเป็นเรื่องราวของคุณพันศักดิ์จิตรัตน์จะมาให้ความเห็นเรื่องภาคเกษตรของจังหวัดกระบี่เชิญรับชมครับ
การทำเกษตรของจังหวัดกระบี่นะครับเดิมๆแรกๆก็ส่วนหลักๆก็มีอยู่การปลูกยางพารานะครับแล้วก็ทำอาชีพประมงนะครับซึ่งติดชายฝั่งอันดามัน จากนั้นก็หลังๆก็มาการเปลี่ยนแปลงของอาชีพ แล้วก็การปลูกปาล์มน้ำมัน ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดกระบี่นะครับจริงๆแล้ว จังหวัดกระบี่เนี่ยที่ปลูกปาล์มเยอะก็เพราะว่าสภาพภูมิอากาศเนี่ยเหมาะสมสำหรับ ปาล์มน้ำมันนะครับมีอากาศร้อนชื้นฝนตกแดดออกซึ่งให้ผลผลิตที่ดีในการเพาะปลูกครับจุดเด่นสินค้าเกษตรอย่างที่บอกว่าปาล์มน้ำมันนะครับจังหวัดกระบี่มีโรงสกัดปาล์มน้ำมันหลายโรงซึ่งเป็น เรียกว่าปาล์มน้ำมันเนี่ยต้องปลูกแล้วต้องมีโรงงานสกัดเขาเรียกว่า refine ให้เป็นสินค้าที่บริโภคได้เพราะฉะนั้นความหลากหลายความเด่นของจังหวัดกระบี่ก็คือมีสินค้าที่จะป้อนโรงงานได้แล้วก็มีรายได้ที่ดีครับการเติบโตในทางทิศทางของด้านการเกษตรของจังหวัดกระบี่เนี่ยครับมีความหลากหลายด้วยหลากหลายก็คือว่าจังหวัดกระบี่เป็นเด่นอันดับแรกอยู่แล้วเรื่องปาล์มน้ำมันนะครับปาล์มน้ำมันในพื้นที่ปาล์มน้ำมันเนี่ยสามารถจัดการเอาพืชหรือว่าสัตว์เข้าไปในตรงนั้นได้แล้วก็ฝั่งอันดามันซึ่งเป็นของจังหวัดกระบี่ก็สินค้าที่เพิ่มเติมขึ้นได้เช่นสาหร่ายพวงองุ่นซึ่งจะเป็นอาชีพของกลุ่มพี่น้องเกษตรกรที่มีรายได้เติมจากเรื่องอื่นๆนะครับ
ความต่อเนื่องของการทำภาคเกษตรมีความสำคัญ และที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน นั่นคือการมองหาผลิตภัณฑ์เกษตรตัวใหม่ๆ มาเติมมาเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ พักสักครู่ครับ
สบู่ BK ใบบัวเบิก TT ออยวิตามิน C and E ว่านหางจระเข้โสมไซบีเรีย ที่ผมบอกมาทั้งเบิด อยู่ในซองนี้แล้วล่ะครับบ่ว่าสิเป็นสิวหน้าสิวหลังก็ใส่ได้เบิดล่ะครับ มีจำหน่ายแล้วที่7-Eleven ทั่วประเทศ
สนับสนุนโดย HIP เครื่องวัดอุณหภูมิ K3 ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศ
เส้นทางธุรกิจเรื่องปาล์มมีความสำคัญมากในภาคใต้ เพราะผลผลิตจากปาล์มนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ไม่ได้จบเฉพาะเรื่องของการสอนให้ปลูกและให้ผลผลิต หากแต่นำผลผลิตนั้นมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ กระตุ้นให้ผู้เรียนคิดอยู่เสมอว่าจะสร้างนวัตกรรมจากผลผลิตเหล่านี้อย่างไร นี่คือ108 นวัตกรรมของ K-Farm วันนี้เชิญรับชมครับ
จุดเริ่มต้นในการทำน้ำมันไบโอดีเซลเนี่ยมันเริ่มจากโครงการ ศึกษาความต้องการการใช้น้ำมันไบโอดีเซลเพื่อทดแทนน้ำมันดีเซลของเกษตรกรในจังหวัดกระบี่ซึ่งเป็นโครงการที่จังหวัดกระบี่ได้บรรจุเอาไว้ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริคราวนี้จากวัตถุประสงค์ที่ว่าสนับสนุนให้กับเกษตรกรชุมชนหรือครัวเรือนก็เลยได้คิดนวัตกรรมเครื่องผลิตไบโอดีเซลสำหรับชุมชนและครัวเรือนขึ้นมาวิธีการผลิตน้ำมันมีอยู่ประมาณ7ขั้นตอนเราก็จะเริ่มตั้งแต่นำน้ำมันปาล์มมาทำการไตเตรหรือการเช็คกรดพอเรารู้ค่าของกรดเสร็จปุ๊บเราก็จะไปทำการใช้สารเคมีในการเพื่อที่จะลดกรดน้ำมันเสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือต้องไปทำการลดยางเหนียวเพราะในน้ำมันปาล์มเนี่ยมันมียางเหนียวอยู่พอทั้งกรดและ ยางเหนียวออกหมดแล้ว เราก็จะสู่ขั้นตอนการทำไบโอดีเซล โดยการใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์และเมทานอลเป็นสารเคมีในการให้ทำปฏิกิริยากับน้ำมันปาล์มเพื่อให้เกิดเป็นน้ำมันไบโอดีเซลขึ้นมา พอเราได้น้ำมันไบโอดีเซลเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมีผลพลอยได้อีกตัวหนึ่งก็คือกลีเซอรีน เราได้กลีเซอรีนจากการทำน้ำมันไบโอดีเซล เพื่อไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เช่น สบู่ ครีม ยาสระผม น้ำยาล้างมืออะไรพวกนี้นะครับ ก็จะได้จากผลิตภัณฑ์ที่เหลือจากการผลิตไบโอดีเซลแล้ว ส่วนน้ำมันไบโอดีเซลที่เราได้แล้ว เราก็จะไปเข้าสู่กระบวนการในการต้มระเหยเอาความชื้นและสารเคมีต่างๆออก เสร็จแล้วเราก็จะไปสู่อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการกรองด้วยผ้ากรอง 0.1 ไมครอนนะครับ แล้วก็จะค่อยเข้าสู่นำไปใช้กับเครื่องจักรกล น้ำมันไบโอดีเซลที่เราผลิตเนี่ย ก็คือจะใช้กับเครื่องยนต์รอบต่ำ เช่นพวกเครื่องสูบน้ำ เครื่องคูโบต้า พวกยันม่าอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นเครื่องยนต์รอบต่ำ เราใช้ 100% เลย
K-Farm วันนี้กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการ เวลาสั้นเหลือเกินครับ ท่านติดตามแล้วได้รับสาระมากมายจาก K-Farm ทุกสัปดาห์ เวลานี้วันศุกร์บ่าย2โมงถึงบ่าย2โมงครึ่งโดยประมาณ ขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทุกท่าน ขอบพระคุณวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่และที่สำคัญขอบพระคุณท่านผู้ชมที่กรุณาต่อ K-Farm ด้วยดีมาโดยตลอด วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า HIP Global จำกัด ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทอง ผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตร โทรศัพท์ 0819665572 เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณ โทร 02-053-4588 ID Line 065-621-8686 อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนม โทร 083-089-1818 BK Acne คู่หูสู้สิว BK เป็นผู้นำนวัตกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัดสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น BK Acne วางจำหน่ายที่ 7-Eleven และร้านค้าทั่วไป ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุประชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลา วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ
พันไม้ชื่นยืนยง